นี่ปูนึ่ง
มันน่ะที่ไอ้
อันนี้ปลาทูนึ่งเหรอ
ในอ่ะ
จะเอาให้แมวกินจะทอดให้แมว
ฮะ
เด็กให้แมว
เอาหัวมันก็
เอาแต่หัวมันหัวดิบอะนะ
เอาก็อะไรกัน
อ๋อ
เริ่มให้กับเปิดหัวให้กัน
ไม่หัว
เออ เปิดไปนะพุทธ เออนะพอ
เปิดไม่ออก
เออพอ พอกัน
น้ำมันได้เลย
เออ
เอาตีไหนอ่ะ
อันนั้นก็ได้เออนั่นก็ได้
พอแล้วแม่เยอะพอแล้ว
ทอดไปเลย
เออก็เป็นถ้ารู้ตัวกันก็ได้ค่อยเอาหัวมันนี่เอา
เนี่ย
เออ
นั่นเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดบ้านเนาะ
ไม่ต้องทำแล้ว
เราใช้ไฟอ่อนๆแม่เนาะ
ที่ไหนนะของนะ ที่ไหนอะ
เออเดี๋ยวมัน
รอให้มันร้อนก่อนแม่ให้มันไอ้นั่นก่อน
จ้า
ให้มันแบบว่า อันนี้ให้ปลาทอดให้แมวหรือทอดให้คน แล้วเด็กทอดให้แมวหรือให้คน
ฮะ
ให้แมวให้แมว
แมว
แมวใช่ไหม
อ๋อ นั่งสารเนาะแมว
คือคนที่แมวนั่นน่ะเอาหัวมันให้แมว
แม่มันโยนไปแจ้งเลยดิ
ไม่ให้
เอาหัวมันให้แมว
จะไปจุดไอ้นั่นเผาขยะ
ไม่จบไม่จบ
เดี๋ยวซื้อให้แม่ใหม่อีก10
ไม่เอา
อัน
เดี๋ยวมันจะ ไหม้เด้อฝนตกมาเด้อ
ไม่ให้ไม่ไม่
หนอนตะกิน ข้าวมันไก่เอาข้าวมันไก่ให้แมวมาลูกมา
เนี่ยอ่ะ
เราไม่ใช่ข้าวขาหมูหรอกเลยเนี่ย
นะ
ขาหมูอันหนึ่งมันไก่อันหนึ่ง
ไม่ใช่ข้าวหมูหรอก
เหรอ
เออ
เออนั่นนึกว่าข้าวขาหมูทั้งสอง
เอาก็บอกว่าซื้อข้าวขาหมูให้อันหนึ่งข้าวมันไก่ให้อันหนึ่ง
นั่นเถอะ นายจะรู้ว่าเอ้นี่ข้าวขาหมูทั้งสองได้เอาข้าวขาหมูเลย
อืม
เช้านี่
ขาหมูอร่อย
ข้าวขาหมู
เพราะมันใส่ได้นะ
ฮะ เดี๋ยวก่อนที่มันสุกกันดีกัน
สุกแล้ว
อย่าเพิ่งกวนมันละ แตกเมื่อเดือนน่ะเดี๋ยววางเลย
ไม่แตกหรอก
ที่ใส่ตาลูกเรานะ
ไม่แตกตาหรอก
สุกแล้วนะดิ สุกแล้วเดี๋ยวเอาจานให้แม่ เอาแม่อ่ะ
เอาตั้งใส่จานเลย ปิดแก๊สหมดเลย
ปิดแก๊สไอ้หมู
ปิดแล้วปิดแล้ว
แค่นี้ก็จบ อะไร
นั่นไง อ๋อ
เดี๋ยวลอง เดี๋ยวเอาหัวไปยำเข้าให้แมว
อันนี้คือแม่จะกินเหรอ
เอาค่อยให้เอาหัวมันให้แมว
เอาหัวให้แมว
เออ
เอาตัวปลาให้เราไว้กินกัน
เออ นั่นแหละ
เอาไว้แม่กิน
ไว้ให้แม่กิน โอเค